สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแน่นอน NanoBreaker อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่เรียกว่าเกม Hotel Remorse ครับผมหรือว่าคือเกมผีครับผีหลอกในโรงแรมครับผมก็เท่าที่ลองยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ แต่ว่าไปเจอเอ่อฝรั่งเขารีวิวไว้ครับว่าเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับเลย ก็เลยว่าเอามาเล่นกันดีกว่า จริงๆหลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่น็อตจะแตะเกมผีเมื่อไหร่ เมื่อเวลาที่เราไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีครับผมนั่นแหละครับคือเวลาที่เจพี่น็อตเล่นเกมผีครับจริงๆหลีกเลี่ยงมาตลอดครับผมแต่เอาเป็นว่ามา ในเมื่อเราไม่ได้วางแผนการลงคลิปเอาไว้ดีๆครับผม Walking Dead ก็เล่นจบ เกมใหม่ก็ยังไม่รู้จะลงอะไรดีก็มาเล่นเกมผีคั่นเวลาละกันครับผม มาว่าแล้วก็ไป play เกมกันดีกว่า โอเคครับผมวันเสาร์ที่เดือนอะไรก็ไม่รู้ครับผมระหว่างตีสองถึงตีสามนะครับก็มีการแจ้งเหตุเข้ามานะครับว่ามีเสียงปืนดังขึ้นมาเพียงหนึ่งนัดนะครับจากโรงแรมอะไรก็ไม่รู้ครับผมเราก็เลย of the hotel quickly of the building square of the safety ก็เหมือนจะเป็นเสียงปืนดังขึ้นครับผมและประมาณว่าเราจะวิ่งหนีออกจากโรงแรมเพื่อหาที่ปลอดภัย แบบแรก <laughs> โอ้โหแบบแรกก็กระสะดุ้งเฮือกเลยโอเคครับผมเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงปืนมั้งหมายความว่านี่เป็นบันทึกของเราครับผมตีสองตีสามปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงปืนปุ้งครับแล้วเราก็ต้องหนีออกจากโรงแรมเพื่อไปหาที่ปลอดภัยครับผมตามที่เราเข้าใจอย่างนั้นก็ควรเป็นอย่างนั้นครับผมว่าแล้วนี่ก็คืออะไรเอ่ย เกมผีไม่ได้อยากแตะเลยแต่วางแผนลงคลิปดีๆนะลงเกมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกมผีสุดท้ายก็ต้องมาลงเกมผีอยู่ดี April ครับน่าจะเป็นเดือนเมษายนมั้ง April Fool Day ครับผมวันที่แปดฮาเลนท้องแล้วงั้นเหรอฮาเลนท้องครับผมเราไม่ได้วางแผนไว้เลยนะเนี่ยแต่เราจำเป็นต้องยอมรับมันเธอเป็นคนเดียวที่ฉันรักก็เฮ้ยเสียงต้องหล่อทำไมก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยแล้วเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันเราแต่งงานกันได้ไม่ช้า แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป พร้อมกับอีกคนอื่นก็หมายถึงลูกมั้งถ้าแปลผิดขออภัยครับก็แปลมั่วๆอย่างนี้แหละครับผมว่าแล้ว control ยังไงไม่มีปุ่มวิ่งไม่มีปุ่ม control กระโดดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ครับผมหมายความ ดับเบิลยู เอส ดี แล้วก็เมาส์อย่างเดียวแต่กราฟิกจัดว่าสวยงามใช้ได้ครับเกมอะไรที่ลื่นไหลก็หกสิบเฟรมครับมีอยู่ไม่กี่เกมที่เราเล่นได้ที่เหลือก็กระตุกแหลกลานโอเคครับผมถ้าที่ลองเล่นให้ดูการที่เราเล่นเกมผีแล้วไม่อยู่ในโรงแรมครับผมเป็นสัญญาณที่ดีในการออกจากเกมไปเดี๋ยวนี้เลยครับผมเหมือนเกมที่แล้วก็ผีโอคูลัสครับผมไปโดนผีกิฟหลอกครับผมที่โรงพยาบาลครับ ช้ำช้ำใจมากครับช้ำใจมากบอกเลยเอาโอเคเรามาเกมนี้หวังว่าผีฝรั่งจะช่วยเยียวยาจิตใจของเราครับผมมันจะไม่เลวร้ายเท่าผีกิฟได้หรือเปล่าแล้วก็เดินไปครับผมเปิดประตูต๊อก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 อยู่ไหมปื๊ดปื๊ดอยู่หรือเปล่าป๊อละป๊ออยู่ไหมครับป๊ออยู่ไหมตอนนี้ยังเฮฮาใช้ได้ครับผมถ้าเราเจอผีเมื่อไหร่จะรู้นะครับเราจะเป็นยังไงเราจะเจียมเจียมครับผมแล้วก็สวัสดีครับทุกคนเอาดีๆนะครับคุณผีครับเนี่ยครับจะเจียมเจียมเข้ามาทันทีตอนนี้ยังไม่เจอผีครับยังสบายบือตะดือโบครับผมโอเคครับผมตกลงผีจะไม่ออกมาเหรออย่าปล่อยให้เราดีด้านานนะครับดีด้านานๆนี่เดี๋ยวผีจะหมดศักดิ์ศรีนะครับผมเข้าใจไหม ไม่มีอะไรเลยฮะ มีแค่เสียงเราเดินครับผม แค่นั้นเองเหรอหันหลังได้ไหมอ่ะใช่หันหลังได้ไหมอ่ะใช่เรายังดีได้นะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเราเล่นเกมผีจะไม่กล้าหันหลังครับผมแต่อย่างนี้หันหลังได้สามครั้งสี่ครั้งแสดงว่าไม่มีผีครับผมหรือว่าเกมนี้จริงไม่มีผีมันแค่หลอกให้เราเข้ามาเล่นเฉยๆว่าแล้วก็ บอกว่าเสียงปืนดังขึ้นเราต้องรีบหนีออกไปจากโรงแรมทำไมเราเดินได้ slow walking มากโอเคแล้วก็จัดการ How did this happen? มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเอ่อ This is not how we to mean มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย เราวางแผนว่าเราจะแต่งงานกันไว้นี่นา เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่แล้วเธอก็จากไป ผมไม่สามารถช่วยเธอได้เลย แต่เราสามารถช่วยเด็กได้ เธอก็สำคัญสำหรับผมสำหรับเมออืมสำคัญสำหรับผมสำหรับ เสมออ๋อลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับผมสรุปคือเมียตายลูกอยู่ แล้วลูกอยู่ไหนครับ แล้วเอกสารนี้มันอยู่นี้ได้ยังไงครับผมเอาเป็นว่าช่างหัวมันครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับผมเสียงแก้วแตกเนี่ย แก้วในเกมแตกก็เหมือนจิตใจของพี่น็อตครับแตกไปแล้วด้วยครับผม โอ้จิตใจพี่น็อตเปราะบางกว่าแก้วเยอะทำไมครับ ไวไปไหมไม่ยินดีได้อยู่เลย โอเคครับผม ผมจะพูดเฉพาะกับคุณแล้วนะ คุณอย่าทำอะไรผมนะ เข้าใจไหมนะครับนะเราเริ่มเข้าโหมดเจียมเจียมแล้วนะครับ ไฟแตก โอเคครับผม ไฟแตกดีครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับ งั้นพี่น็อตจะเดินไปทางห้องขวาประตูเปิด เปิดได้ยังไงครับผม <laughs> ครับผมแล้วครับผม เอกสาร เอกสารอีกแล้วเหรอ โอเคก็ได้ ก็ได้ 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 หนังสือหยิบไม่ได้ละ เอ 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 เอกสาร <laughs> อย่าเล่นกันอย่างนี้ได้ไหม ผีกิฟยังหลอกอยู่เลย กระดาษเปล่า เป็นสัญญาณที่ดีแต่เมื่อเรารู้ว่ามันไม่ปลอดภัยอีกแล้วครับ ถอยมาหยิบใหม่ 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 ไม่ดีครับ ไม่ดี ออกประตูได้ไหม ทำไมลูกบิดอยู่ทางขวา เมื่อกี้ยังอยู่ทางซ้ายอยู่เลย ไม่น่าเลยลุงนี้น่าจะวางแผนการอัดคลิปดีๆ ไม่น่าแบบว่าเล่นเกมจบเกมนึงแล้วค่อยมาคิดแผน จบเกมนี้ก็คิดแผนครับ ถึงเวลาอย่างนั้นจริงๆ พอไม่รู้จะลงอะไรก็ต้องกลับมาอัดเกมผี ชีวิตหนอชีวิตเปิดเปิดได้อีก โอ้ยห้องแห่งความลับเปิดไปจะเจอนาเนียไหมวะเนี่ย หรือนี่เป็นอาณาจักรนาเนีย หรือว่าเราคิดไปเอง จริงๆอาจจะไปเจอสิงโตนาเนียก็ได้อะอาจจะเป็นเจอเด็กที่พลัดหลงหายไปใช่ไหม โอ้ยไออะไรที่พื้นนำทางไปไกลเลยครับผมว่าแล้วเราเดิน โอ้ยว่าหลังได้ไหมหลังไม่ได้หลังตาดอง ผมคิดถึงผีกิฟละผีกิฟไม่เล่นผมแรงขนาดนี้โอเคครับนะงั้นผมก็จะ หมดแรง จิตใจเพื่อเปราะบางมากเปราะบางกว่าแก้วครับผมบอกเลยตอนนี้จิตใจนี่ไม่เหลือเยื่อใยครับแตกไปเสี่ยงๆก็คือเดินไปอย่าออกมาได้ไหมเมื่อกี้เป็นตัวอะไรสรุปลูกเรารอดไม่ใช่เหรอแล้วมีผีได้ยังไงหรือว่า เสียงเด็กมาทักทายอีกแล้วขอให้เป็นลูกเราแบบเป็นๆนะครับผมเพราะรู้สึกสัญญาณไม่ดีนะครับเสียงเด็กมาทีไรมันไม่เคยมาเป็นๆสักตัวครับผมบอกเลย โอเคครับนะนะอย่าเล่นกันอย่างนี้นะครับคุณลูกคุณเมียครับจากแล้วจากรับนะครับอย่าโผล่มาอีกเลยนะครับนะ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 ผมผมผมพูดกับคุณเพราะๆนะครับกลับมาในลูปเดิมการพูดกับคุณเพราะๆเก็บกระดาษเมื่อไหร่โดนมันสอยแน่นอนครับรู้อยู่แก่ใจครับก็ยังต้องเก็บขึ้นมาฉันไม่เหลือใครอีกแล้วจะถูกทิ้งไว้ในความมืดมิดฉันร้องไห้ตลอดทั้งคืนทำไมถึงไม่หุบปากทำไมถึงไม่หุบปากสักทีได้โปรดอยู่หุบปากได้ไหมฮาเลนคุณอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยฮาเลนคือใครก็ไม่รู้รู้แค่ว่าอยากออกจากเกมแล้ว อ๋อ มึงจะเล่นอะไรกับกูนักหนาไม่หันหลังครับวินาทีนี้ไม่หันหลังครับหันไปโดนมาเล่นแน่นอนบอกเลย โอ้ยน้ำตาจะไหลน่าจะวางแผนอัพคลิปดีๆแล้ววิ่งกลับไปอัด Walking Dead ต่อดีกว่าแต่ Walking Dead Rating ไม่ดีคนดูน้อยชิบเป่งเลย จะอัดยันเดนเละแม่งก็ไม่ยอมอัปเดต จะอัดเกมอื่นก็ไม่จะอัดเกมอะไรดีตกลงกูจะมาโดนผีหลอกหรือจะมาบ่นอะไรวะเนี่ย เปิดประตูก็ไม่ได้โอเคเดินไปทาง <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคุณคุณแจอะไรก็ไม่รู้เก็บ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 อุ้ยประตูมันบีบมันบีบมันแม่งสามทางเลยประตูเนี่ยเปิดได้ไหมให้กูเข้าไปหน่อยเปิดได้อ้าว ให้กูอยู่คนเดียวได้ไหมคุณลูกครับถ้าเขาว่าคุณลูกรอดไม่ใช่เหรอคุณลูกครับ คุณลูกครับ เฮเลนนี่ลูกหรือเมียครับ คุณลูกครับนะ คุณมีแต่เสียงแต่คุณไม่มีตัวตนนะคุณมีกระดาษอยู่หนึ่งใบ กระดาษใบสุดท้ายมันเปื้อนเลือด Finally silent สุดท้ายแล้วมันก็เงียบลงไป ฉันกำลังทำอะไรอะไรวะเนี่ย I sure doing this would help me but I still cannot sleep. What have I done? ฉันไม่สามารถหลับได้เลยฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันกำลังเสียสติ ทั้งที่ไม่มีเธอฉันต้องการเฮเลน ถ้าผมตีโจทย์ง่ายๆนะครับผมเหมือนเราเป็นคนเสียสติสักอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อไม่มีเมียอยู่แล้วทำให้เราคลุ้มคลั่งอาจจะทำให้ฆ่าลูกตัวเองตายครับผมถ้าสรุปง่ายๆงั้นเราก็จัดการ วางกระดาษไปแล้วก้มหน้าลงต่ำๆนะครับ โอ้ยตัวร้อนไข้ขึ้นไม่น่าเลยป่วยป่วยป่วยแล้วครับตอนนี้ มันมืดมืดจริงๆมืดแบบเห็นได้ชัดเอาเป็นว่าผมจะเดินไปตรงๆและเอามือปิดตาคุณไม่ป๊อตคุณก็อย่าปิดนะครับผมแต่พี่น็อตป๊อตแล้วขอปิดเถอะ นะนะนะครับนะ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 เริ่มมืดมืดหาแสงสว่างไม่เจอแล้วแป๊บนึงนะหรือว่าต้องออกไปประตูเดิมกูเดินถอยหลังก็ได้วะเฮ้ยโอเครู้สึกว่ากลัวความมืดกลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตาโอ้ยกลายมาเป็นทางซ้ายขวาซะงั้นเหลือแต่ซ้ายอย่างเดียวเมื่อกี้มีสามทางอยู่เลยโอเคปิดประตูครับเพื่อมารยาทอันดีกลัวคุณลูกมันคลานหนีออกมานะครับนะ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 ครับนะนะอย่าเล่นกับผมอย่างนี้นะครับผมผมจิตใจตอนนี้ผมเปราะบางครับแตกไปถึงเสียงนะครับตอนนี้บอกเลยอย่าหันหลังครับผมเล่นเกมรู้คอนเซ็ปต์ดีครับว่าอย่าหันหลังครับผมไม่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  นะครับผมหาทางออกให้ได้เสียงปืนหนึ่งนัดหรือว่าจริงๆแล้วหนึ่งนัดนั่นน่ะคือเรายิงลูกหรือเปล่าไม่รู้ครับผมเอาเป็นว่าเจอกระดาษอีกแล้วครับผมไม่อยากเก็บเลยตัวเกมต้องบังคับให้เราเก็บแน่นอนครับผมซ้ายก็มีขวาก็มีขวาซ้ายซ้ายดีแบบเขาต้องไปซ้ายใช่ไหมโอเคครับก็บอกว่าซ้ายดีเดี๋ยวผมวิ่งไปทางซ้ายแล้วกัน I'm coming for you กูมาแล้ว what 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 ไอ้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 โอ้กดชิปวิ่ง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 ว้า วิ่งแล้ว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  โอ้ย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 เข้าลิฟต์ได้เข้ามุมครับเข้ามุมอย่าอย่าอย่าเชียวอย่าเชียวอย่าเชียวกดลิฟต์สิกดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์อืมไม่น่ากดรัวเลยโอเคลงไปนะลงไปให้ไวเลยนะลงไปชั้นสิบนั้นลงไปชั้นหนึ่งเลยครับผมอย่าแวะชั้นสามเหมือนเกมที่ ปล่อยกูได้ไหม ปล่อยกูได้ไหม ขอร้องนะปล่อยไปเลยปล่อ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 ยกดลิฟต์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 ลิฟต์กดไม่ติดแล้วเอาชิบหายเลขมงคลหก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 โอ้โหชั้นนี้ไม่อยากมาเลยจริงๆขอร้องเถอะ ต้องเดินออกไป โอ้ยกู ชนะแล้วเหรอ มีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้ใช่ไหม ไม่มีไฟหน่อยเหรอ โอ้ยสร้างโดยชาลีเบเฮนฟักมึง ฟักมึงเลยครับโอเคนะครับ นะนะนะจบนะครับ In Love Memory of T-Bag อ๋อด้วยรักในความทรงจำของ T-Bag ครับตั้งแต่ สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า ครับแสดงว่ากระต่ายเขาตายหรือว่าหนูแฮมสเตอร์วะไม่เข้าใจ ขอบคุณที่เล่น
และเกมก็หลุดออกมาเฉยๆ เหลือแต่กล้องที่อัดหน้าที่ยังทำงานอยู่ แล้วตอนนี้ก็ต้องหาพื้นหลังแล้วรู้ว่าแปะใช่ไหม ตอนนี้เกมที่หน้าจอหลุดครับผมหลุดแบบไม่มีเยื่อใยเลย เอาเป็นว่านะครับผมก็ขอบคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ เสียงแม่งไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ใจแตกสลายครับ ขอบคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามดู Hotel Remorse กันจนจบนะครับ ใครดูจบแล้วชอบกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ <laughs> เริ่มหัวเราะแบบมีเหตุผลแล้วครับ ใครชอบอยากมีอะไรอยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับผมเอาตามสบายครับ ตอนนี้ไม่ต้องเหงาครับจิตใจกำลังอ้างว้างครับ มาเม้นต์หน่อยเถอะ ใครอยากแชร์ให้ดูนะครับ ปุ่มแชร์อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ หรือก๊อป ยู อาร์ แอล ข้อมูลไป ใครยังไม่ได้กด Subscribe หรือติดตามนะครับ ปุ่มสีแดงข้างล่างคลิป หรือมุมขวาล่างของจอ มันต้องดูสักมุมกูชี้ผิดทุกคลิปเลย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมาสำหรับเกมผีก็อีกนานๆครับผมตอนที่จิตใจเคว้งคว้างไม่รู้จะทำอะไรก็อาจจะมาอัดอีกรอบนึงแต่ตอนนี้ครับจิตใจถูกเติมเต็มเรียบร้อยแล้วครับผมอีกยาวเลยมึงเอ้ยโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ร้องไห้แป๊บ